สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาใน topic ที่ว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไร เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เป็นพลังงาน vice versa ค่ะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใคร ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ ก่อนที่จะรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันค่ะ และเพื่อไม่เป็นหนี้กรรมต่อกันนะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปค่ะ พลังงานไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ จะพัฒนาขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งค่ะ จากที่ไม่เคยชัดเจนก็จะชัดเจนขึ้นค่ะ บางคนนะคะ อาจจะมี plan ที่ได้มั่นหมายกันและแต่งงานสร้างครอบครัวร่วมกันค่ะ เขามีความมั่นคงต่อคุณค่ะ ถึงเขาจะอาจจะมองเขาในแนวที่แบบ ทึ่มๆเฉยๆหรือเป็นพ่อก้อนหินอะไรอย่างเงี้ย แต่เขามั่นคงต่อคุณค่ะ เขาจะกลับเข้ามาลุยในความสัมพันธ์ค่ะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทางที่ดี และ เขาจะเข้ามาปรับให้มันดีขึ้นค่ะ เข้ามาทำงานในความสัมพันธ์ให้มันเท่าเทียมกัน และอะไรที่มันไม่ดีหรือที่มันผิดพลาดที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้มันดีขึ้นค่ะ พลังงานดีมากค่ะ เขาพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปกับคุณนะคะ ส่วนคุณก็พอใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะออกในแนวทึ่มๆเฉยๆไปสักหน่อย แต่คุณก็พอใจค่ะ คุณและเขาเนี่ยขอแค่คุณและเขาเนี่ย รักกัน มีหัวใจที่มั่นคงต่อกันก็เพียงพอแล้ว เขาจะเข้าเขาจะเข้ามาปรับ ความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นและ เข้ามามีการพูดคุย ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม คุณและเขาเปรียบเสมือนโลกทั้งใบให้แก่กันน่ะ จากที่แบบเมื่อก่อนไม่ได้พูดคุยไม่ได้คุยอะไรกันมากมาย แต่จะมีการพูดคุยกันค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ราศีไหนที่จะตรง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ราศีมังกรค่ะ ธาตุดิน ราศีพิจิก ธาตุน้ำค่ะ ราศีกุม ธาตุน้ำค่ะ ธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนูค่ะ โอเค ตอนนี้คุณก็รู้แล้วนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นอย่างไรหลังจากนี้ ขอให้มีความสุขค่ะ ขอให้มีความรักที่มั่นคงต่อกัน มีอะไรก็ปรับความเข้าใจกัน พูดคุยกันค่ะ ความรักคือการสื่อสารกันค่ะ และความรักมันจะพัฒนาไปในทางที่ดีค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
이 맘 그 위로 넌 또 한 겹 쌓여가.